สวัสดีครับ วันนี้ผมก็ได้สัตว์เลี้ยงใหม่ครับ เป็นไก่ไข่ครับผม ซื้อมาเมื่อวานนี้เองครับ นี่ยังหนุ่มๆอยู่เลย ยังไม่ออกไข่นะครับ เจ้าของร้านบอกว่าจะออกประมาณอีก 1 เดือนนะฮะ 1 เดือนก็จะออกพร้อมไข่ หรือว่าถ้าเร็วสุดก็ประมาณ 2 อาทิตย์นะครับ ตอนนี้ก็เอาอาหารให้น้องไก่กินนะฮะ กับน้ำนะครับ ใส่วิตามินซีไก่ด้วยนะครับ ตอนนี้ผมเอาอาหารกับแกลบให้น้องกินนะฮะ น้องก็กินดีนะฮะ แต่บางเพื่อนบางตัวก็ยังไม่มากินครับ ไปจิกกระเบื้องเล่นครับ สังกะสีเล่นนะฮะ ซื้อมา 15 ตัวนะครับ ในราคาตัวละ 200 บาท ตอนนี้ไก่แพงมากครับ เมื่อก่อนตัว 100 กว่านะฮะ ลักษณะค่อนข้างเชื่องนะครับ ซื้อมาก็กินอาหารเองได้เลยฮะ แล้วก็เราก็ทำไอ้คอกฟาร์มก็ไม่ต้องใหญ่เกินไปนะฮะ เดี๋ยวผมก็จะเอาแกลบใส่อีกทีนะฮะ ตอนนี้เอามาใส่ใหม่ยังไม่ได้เอาแกลบใส่นะครับ เอาแกลบที่มันแห้งๆใส่ครับ ตอนนี้แกลบฝนตกมันเปียกครับ ผมยังไม่ใส่ครับ รอมันแห้งก็ค่อยใส่ เดี๋ยวรอน้องใกล้คลอดแล้วก็จะถ่ายมาให้ชมอีกทีนะครับ ไก่จะไข่นะฮะ มันไข่ยังไงนะฮะ เอาอาหารใส่กับ ใส่แกลบนิดนึงนะฮะ แกลบป่นนะฮะ แกลบป่นแล้วรำข้าวนิดนึงนะฮะ จุนหาอาหารให้น้องไก่กิน กินดีมากเลยครับ